ครับ สวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ อยู่กับน้าเบิ่มแล้วครับ วันนี้น้าเบิ่มก็ออกมา ว่าจะมาเลาะหา ใส่จิ๊กุ่งเหมือนเดิมนะครับ อยู่บ้านกับง่อมเนาะ วันนี้วันหยุด ก็เลยออกมาหาเซาะจิ๊กุ่งใส่ ทำกับดักมาครับ นี่เตรียมกับดักมาอยู่ 50 หลัง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดพร่ำทำเพลงเนาะ กับดักจิ๊กุ่งที่น้าเบิ่มรีวิวไปคราวแล้วนะครับ เราเอามาใส่กัน น้าเบิ่มต้องขุดหาแหล่งฮูนะครับ ใส่หลังแรกครับ นี่นะครับ หลังแรก ก็จะเป็นเอใส่ลักษณะนี้นะครับ ขี้ฮูปองเปียวขึ้นไปนี่ เราต้องเจาะทะลุฮูปองเปียวมัน เพื่อมันเวลาออกมามันจะได้บ่กลับตัวทางฮูปองเปียวนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่หลังต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนะครับ โอ้ เจอตัวแล้ว ระเบิดทำแรงไปหน่อย ไส้แตกเลย มันเพิ่งจะเข้ามาอยู่นะครับ เพิ่งจะเข้ามาอยู่ ไส้แตก ถมครับ มันฝนตกแต่คืนครับมันจะค่อนข้างจะหายากหน่อยนึง รูจิ๊กุ่งนะครับ นี่ฮะ ต้องถาก หันหู เขาถึงจะ ขุดไปหาหูไปเลยครับ แล้วจนเนี่ยครับ มันจะมีหูปองเปียว หูเต้กับหูบะเต้มันนะ อันนี้หูปองเปียวคือนี่ นี่ครับเราต้องขุดไปใส่ทางหูเต้มัน ตรงนี้คือหูโล่งๆนะครับ ถ้าหูบ่โล่งมันจะ เอาขี้ขุยมาใส่ใน เขาว่ากับดักเขา หนึ่งหลัง ใจเวลาใส่ไปเรื่อยๆก่อนครับ พอครบหลังแล้ว เบิ่มจะใส่ กลับมา ใจ หลังท้ายๆ มันค่อนข้างจะหายากนิดนึงเพราะว่า คืนที่ลำพูนฝนตกนะครับ ตกกับเยอะไปค่อยได้น้ำครับนี่แต่มันปวดออกเนี่ย จิ๊กุ่งจิ๊กุ่ง นี่หูปองเปียวไปทางนี้ หูจริงไปทางนี้ครับ นี่ครับ กับดักที่ตะเบิ่มทำ จิ๊กุ่ง ใส่ไป เก็บไปเรื่อยๆครับ ที่เขาเอาดินอุดเพราะว่าเพื่อมันให้อากาศมันเข้า ครับมันจะต้องหัน หู ในกับดักเขาอย่างเดียวครับเพื่อจะเข้ามาอุด มาเจอนี่หนึ่งรูครับ เตรียมก่อน มุมจะหั่นก่อนนะครับมุมนี่ ใส่ประมาณนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับ เจอนี่อีกรูครับ รูนี่อยู่เด่นเลย พอตัดยานะหันทีละ นี่น่าจะเป็น ข้างที่สองของระเบิดเราที่เอามาเอาเนี่ยนะหูนี่นะเพราะ ตัวเริ่มใหญ่แล้วครับ ก็พยายามจะไปให้มันตั้งนักนะครับถ้าตั้งโอกาสที่มันจะขึ้นกับดักเขาอยากนะครับ หันทีละ รูจิกุง โอ้ยอยู่จะได้นะครับ ต้องเบิกหานะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ซื่อขุยนะ นี่ครับลง 100% ครับนี่ ได้ตัว หูเจอหูอีกมี 100% ครับได้ตัวแน่นอน โอเคมาเสาะกันต่อไปเรื่อยๆครับ พักก่อนไปพี่น้อง ห่อนครับ ไหนออกสวนเอาไห่เหมือน นี่ผมกับที่ไป หยามมาอันนะครับ เนี่ยนะ นี่ครับ โกนออกเลยนะครับ ได้ละหนึ่งตัว กี่ได้โกนพุดไปหนึ่งตัว นี่ครับ ตัวปู้ครับ ตำน้ำพริกตำน้ำโค้งอย่างไปครับ มาได้เตรียม หัวเข้ามาครับมากับมาเลย มีแต่น้ำกับขนมเล็กหน่อยครับกินเพราะประทังหิว โอเคครับเดี๋ยวไปนี่กันเลย ไปยามกันนะครับ หักละ ไปยามกันพี่น้อง สี่ โอเค 104เขาจะเก็บไปไหนครับ เก็บออกมา เลาะไปเลยๆที่ห้า โอ้เรียบร้อยครับ ห้าได้โอเค ได้ฝนครับดูว่า50ฝน หนึ่งรอบจะได้กี่ 6ครับ โอเคได้นะครับ ว่าจะมาเอาออกเดี๋ยว เรื่องต่อไปโอ้ โอ้เรียบร้อยครับ นะครับ เราจะออกเลยครับพอกี้ระบบหมอออก มันหลุดออกครับ ใส่เข้าไป เก็บกลับเลยครับถ้าต่อได้ก็เก็บกลับเพราะว่า ส่วนนี่มัน ผมใส่ข้างนี้ข้างที่3นะครับ ตัวมันเคยมีละ โอ้เอาออกเลย ไม่ยอมออกครับ นะครับ จิ๊กุ่ง ตัว3 บาทนะครับถ้าไปขายนี่ ที่เราไปซื้อเปิ้ล เก็บไปเรื่อยๆครับ โอ้ยดูรูนี่ก่อน อ้าวหลบนี่หลบนี่หมดรอดครับซ้ายหลบ นี่3 รอบ เบิ่มใส่3 รอบอ่ะเนี่ย ตัวเนี้ย เรียบร้อยครับ ปิดไว้ ไปใส่คราวหน้าแน่แน่ ต้องหาพวกบ่ โอ้ย ออกทางไหน นี่ มีแต่โคครับ นี่หลังหนึ่ง โอ้เรียบร้อยนะครับเห็นนะกล้องน่าจะเห็น ไม่ยอมออกเหรอ โอเค กับดักเราได้ผลครับ บางท่านบอกว่าทำขายนะครับ ดูจาก YouTube ไปนั่นแหละ ทำขาย อันละ5 บาท กับดักอันละ5 บาท โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเจอไหนก็ เก็บครับตรงนี้มี2-3 หลังครับ ดูหลังนี้ก่อน โอ้มาหลอดครับ เปอร์เซ็นต์บอลแล้วนะเบิ่มได้ปะ เปอร์เซ็นต์มัน เกือบจะ 95% ถึง 85% แล้ว ได้ตัวละ ถมครับ มีอีกลำเนี่ยครับได้ ทุกอันนะครับถ้ามัน ทำหูมันโล่งๆนะ ถ้าตัวใดที่มัน ฉลาดก็จะเอา ขี้ดินเข้ามาอุดรูเขา แต่ก็บ่เกินความสามารถ ของนาเบิ่มหลัง นี่ครับเรียบร้อย ใส่เป็นได้ตัว โอเค โอ้เรียบร้อย เปอร์เซ็นต์ได้นี่เกือบ 70-80% นี่ตัวเมียนะครับนี่ ปีกมันจะเรียบๆ ว่า จะไป ถามแม่บ้านก่อน ว่า จะทำเมนูอย่างนี้ จิ๊กุ่ง คั่วกระทะคั่วแล้วตำพริกก็ตำแล้ว มีไหมตรงนี้มีหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะโดนไหม ตัวนี้ฉลาดมากเลย อยู่ใน หลืบท่อ แต่ก็ไม่พ้นกับดักเราไปได้ครับ นี่ครับเจอหากลำไย ถ้าอีมาคุดเจอหากลำไยมันเนี่ยหากลำไยเสียหายอุ้ย แล้วก็ใช้กับดักไม่ต้องขุดครับ เก็บต่อไปเรื่อยๆโอเคครับ เราจะเก็บมา40กว่าอัน มา50อันหายไป2อันครับ มั่วไปอยู่ไหน หามเจอ ห้อนแล้วครับ อยากกลับบ้านละ เดี๋ยวไปสรุปสถิติครับ กว่า40-50หลังในเฮา ได้กี่ตัว โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้ว หน่วยไปไหน หายต่อ โอเคครับ มาถึงบ้านละเราจะมาถอกใส่ไว้เพราะเขาจะได้นักก่อน โอ้นี่นะครับ นี่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ให้ผมจะเอาใส่ถัง โอ้ย ต้องใส่ถังไว้ แล้วถังต้องมีใบลำไยด้วยนะครับ ถ้าอันมันจะ โดดออก อ๋อหมดแล้วยัง โอ้ยยังอยู่ ก็ราวๆอยู่ประมาณ30-40เยอะอยู่นะครับนี่ เยอะเลย จะลบแดดอยู่ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอประมาณแล้วครับ ห่อน ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเบิ่มด้วยนะครับก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอติดตามชมนะครับว่านะเบิ่มจะทำเอาจิ๊กุ่งเนี่ยทำเมนูอย่างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้นะเบิ่มนะครับคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม นะครับ ไปชั่วโมงกว่าได้แค่นี้ ทำเมนูกันครับ